มันก็เกินไปมาด่ากันโอ้โห ไม่รู้หรอกออกไม่ออกไม่รู้ แล้วก็ไม่ได้แต่ว่า ทุกคนค่ะทุกคนต้องเล่นเลขเจนะเลขเจจะออก เคยพูดไหม เจ๊ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกหรือไม่ออกไม่ใช่ว่าอุ้ยงวดที่แล้วครับสามตัวงวดนี้ทำไมมั่นหน้าจังไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่มั่นหน้า ก็ให้ปกติตามที่เคยให้พอให้ไปแล้วก็ดราม่าจะเอายังไงกับฉันนี่ฉันก็ปวดหัวฉันแล้ว คนให้แล้วเขากดดัน กดดันไม่พอ เออต้องมาคอยรองรับชะตากรรมกับกับคนเล่นอีก มาโทษคนเล่นอีกมาโทษคนให้อีก ทำไมไม่ทักไปด่าเจ้ามือเขาบ้างแล้วมาทักมาอะไรมาด่าฉันนักหนา ไปด่าโน่น เป็นทุตีนอะไรทำไมไม่ไม่ให้กูแทง ฉันรู้เรื่องอะไรกับเขาไหม บอกว่าให้ทำเหี้ยอะไรซื้อไม่ได้เอ้า แล้วมึงเล่นทำเหี้ยอะไรล่ะ กวนส้นตีนแต่เช้าเอ้ยบอกให้ทำเหี้ยอะไรซื้อไม่ได้ว่าไง อ่ะแล้วมึงซื้อทำส้นตีนอะไร มึงก็ไม่ต้องซื้อ มาด่าโอ้โหด่ามึงกูไปฆ่าพ่อมึงเลย ไม่มีอะไรดีเลย ให้หลุดก็โดนด่าให้เข้าก็โดนด่าซื้อไม่ได้ จะมีอะไรดีไหม มาด่าคนอื่นเขาได้ถูกไหม ลงวันที่ผิด แก้ให้แล้วนะคะ ถ่ายรูปคู่กันแล้ว ดีดออกไปเลยค่ะโอ้ยดีดออกไม่ไหวแล้วค่ะเยอะมากค่ะเป็นร้อยคนเลยค่ะโอ้ยปวดหัวอยู่ๆไปนั่นแหละค่ะ เออ ปวดหัวค่ะ ดีดออกไม่รู้จะดีดใครออกเลยค่ะทุกคนเลยค่ะเยอะไปหมดเลยค่ะ เออเยอะมากเลยค่ะ บางคนแรงมากเลยค่ะไปเห็นไปเห็นมาก็แรงมากเลยอะค่ะ แรงจริงอะค่ะโอ้โหแรงมากเลยค่ะ โอ้โหมันมีงวดนี้งวดเดียวไงวะหวยอะ อืมบางคนแรงมากเลยอะ ซื้อแบบใช้คำพูดคำจาแบบคำว่าเหี้ยเลยอะค่ะ มันแรงเกินไปอะค่ะให้มาทำเหี้ยอะไรซื้อไม่ได้ ขนาดอยู่ในกลุ่มนะพูดเงี้ยนะ เออถ้าซื้อไม่ได้มึงก็ไม่ต้องซื้อไอ้เหี้ย เออกูก็ด่ามึงกลับเหมือนกันแหละอ่ะกูให้เลขมึงแล้วมึงยังมาด่ากูอีกทีตอนกูยังไม่ให้นี่ให้ลิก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 แล้วลงยางลงยาง พอลงแล้วซื้อไม่ได้เหี้ยมาด่ากูอีกเอ้า กูไปรู้เรื่องเหี้ยอะไรกับมึงไหมเนี่ยมึงซื้อได้ไม่ได้เนี่ย คนอื่นเขายังซื้อได้เลยอ่ะมีใครซื้อได้ไหมอยู่ในกลุ่มนะอ่ะซื้อซื้อยัง เออ พอออกมาเอ๊ะกูซื้อไม่ได้พอไม่ออกไอ้เหี้ยไม่น่าซื้อเลยกูเออ ไม่มีอะไรดีเลย ไม่มีอะไรดีเลยชีวิตนี้ ไม่มีอะไรดีเลย ให้ไปแล้วซื้อไม่ได้กูก็โดนด่าให้ไปแล้วซื้ออ่ะอ่ะพอเลขเข้าอ่ะพอถ้าถ้าสมมติมันเข้านะเออเอ้ยซื้อไม่ได้อัน เอ้ยได้ได้น้อย ได้น้อยเดียว เออ พอเวลาไม่เข้าเอ้ยกูไม่น่าซื้อเลยเฮีย โอ้โหด่ากูเนาะ ด่ากูเนาะโอ้โหลงเลขให้นี่ด่าเนาะ ฉันบอกแล้ว มาโทษอะไรฉันโน่นไปโทษโน่น เธอซื้อที่ไหนเธอก็ไปโทษที่นั่นโน่นเธอจะมาโทษฉันฉันไม่เป็นคนให้ฉันไม่ได้เป็นเจ้ามือ มันก็เป็นเรื่องปกติไหมอ่ะ เดี๋ยวจะร้องไห้เป็นภาษาญี่ปุ่นจังเลยเนี่ยโอ้ญี่ปุ่นยากเกินไปนะ โอ้ ปวดหัวแม่เอ้ยเอาอะไรกันหนูนักหนาเนาะ พูดถูกไหมล่ะ หนูพูดถูกไหม อ่ารถล้ม โอ้ย หนูใจเย็นแล้วนะแต่บางครั้งมาด่าหนูเกินไปอ่ะแบบ แบบให้มาทำเหี้ยอะไรซื้อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบอ้าว แล้วก็ผิดอะไรเนี่ย กูจะไปรู้เรื่องอะไร ใครจะด่าใครจะเกลียดหนูหนูไม่สนใจหรอกค่ะ เพราะว่าพูดตรงๆหนูไม่สามารถทำให้ใครมาชอบหนูได้ นะคะไม่สามารถให้ใครมารักได้การที่คนเราเข้ามาแล้วหวังที่จะ ไม่ได้หวังจาก ไม่ได้รักเราจริงๆไม่ได้ชอบเราจริงๆอ่ะ อืมไม่ได้รักเราไม่ได้รักในสิ่งที่เราเป็น ไม่ได้รักในในผลงานเราไม่ได้รักในความชื่นชอบเรา รักในผลประโยชน์ รักในสิ่งที่อยากจะได้ หนูอยากให้ทุกคนมองที่ผลงานอยากให้ทุกคนมองที่ความจริงใจอยากให้ทุกคนมองที่สิ่งที่หนูทำดีกว่าอย่าไปมองว่า ในเรื่องของผลประโยชน์อย่าไปมองตรงนั้น อืมอยากให้ติดตามกันอยากให้ชอบกัน ในเรื่องของความอ่ะ เราจริงใจอยู่แล้ว นะคะอยากให้อยากให้ตามในเรื่องของความเออผลงานชื่นชอบ อยากให้ติดตามกันในเรื่องของผลประโยชน์มากจนเกินไป นะคะติดตามการชอบกันชื่นชอบผลงานกันแบบนี้ โอเคกว่า บางคนมาติดตามเราหวังผลประโยชน์มากจนเกินไปจนมองข้าม ในเรื่องของความรู้สึกจนมองข้ามในเรื่องของความ เห็นใจคนอื่น พูดถูกไหมคะ เออ บางคนมาติดตามเรา เข้าใจว่าอยากก็อยากถูกหวยก็อยากหวังผลประโยชน์จากเราแต่บางครั้งคุณก็ต้องมองความรู้สึกของเขาชีวิตจริงของเขา หน้าไลฟ์สดเนี่ยใครๆก็พูดได้ แต่จบไลฟ์ไปสิคุณคิดว่าเขาต้องเป็นทำอะไรต่อ ปิดโทรศัพท์ไปเนี่ยปิดกล้องไปคนเราก็ต้องใช้ชีวิตต่อ ติดตามการให้ชอบกันที่ผลงานติดตามการให้ชอบความด้วยความจริงใจ นะฮะอย่าติดตามกันด้วย